ถึงแล้วทุกคนก็คือแบบว่าสายมากเวอร์เดี๋ยวโปรเก็บของก่อนโปรจะหาที่วางกล้องก่อนนะทุกคนเดี๋ยวนะ ต้องเปิดเอาข้าวข้าวก็ยังไม่ได้กิน คือรีบมากรีบไม่ไหวแล้วจ้า แล้วก็คือบรรยากาศก็คือโล่งโจ้งมากจ้ะมีรถจอดประมาณ3คัน ก็คือไม่รู้ว่าตอนนี้ใครมาถึงแล้วบ้างอ่ะห่อข้าวมาข้าวก็ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวนะทุกคน ก็คือแบบ นี่คือเป็นครั้งแรกของการมาเข้าเวรที่โรงเรียนแบบจริงจังของตัวเองทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันก็จะทุลักทุเลนิดนึงทุกคนเดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึง โอ๊ย ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโรงเรียนกัน นี่นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปโรงเรียน ยังไม่มีใครมานะก็คือแบบว่าคิดว่าตัวเองอะสายแล้วแต่จริงๆแล้วมาถึงก็คือ ยังไม่มีเพื่อนมา ก็เลยว่าจะนั่งกินข้าวก่อนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวทุกคนดูหัวปวย ก็คือขับมอไซค์มาเอง วันนี้ตอนขับมอไซค์มาอากาศแบบเย็นก็ปวยก็ใส่เสื้อแบบว่ามา2ชั้นนะข้างในเป็นฮู้ดแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวทับอีกรอบนึง โอ้โหโอ้โห ต้องกินข้าวก่อนเลยอันดับแรก โอ้ย ก็คือแบบว่าทำกับข้าวมาเอง ก็เป็นผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ง่ายๆทุกคน แบบ มีอะไรก็จับๆยัดๆใส่ๆไป คือที่เนี่ย ดีอย่างตรงที่ว่าเขาอ่ะให้เด็กนักเรียนอ่ะทุกคนเอาช้อนส่วนตัวเอาแก้วน้ำเอากระบอกน้ำมาเอง เพราะฉะนั้นก็ปวยก็เลยจะเริ่มติดเป็นนิสัยว่าไปไหนก็จะพกแบบช้อนพกกระบอกน้ำของตัวเองส่วนตัวไปเองเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดอะเนาะเขาก็มีมาตรการให้เด็กป้องกันเนื่องจากว่าเด็กเปิดเทอมแล้วเขาก็แบบว่า ให้เด็กมีของใช้เป็นของส่วนตัวพวกผ้าเช็ดมือแบบแมสก็เอามาเปลี่ยนเอามาสำรองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้โบยอะติดเป็นนิสัยแบบว่าไปไหนมาไหนก็ต้องมีสำรองไว้แต่ นี่นะจ๊ะ พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แอนมากินข้าว
เอาเลยค่ะ
พี่แอนกินข้าวมายัง
กินมาแล้วไปโต้รุ่งเมื่อกี้ก็ว่า
เอ้า เหรอ
เออ
วันนี้มีแค่เราสองคนเหรอ
มันเงียบ น่าจะใช่น่าจะมีอะไรนะแพม
แพม
ตอนแรกที่มาเช้าอยู่นะแต่ไม่มีคนเห็นเราเปลี่ยวๆเลยไม่กล้าก็เลยเดี๋ยวไปซื้อของกินเออนั่น
ไปกินข้าว เราจะเตรียมย้ายเข้าห้องไปอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวจะเอาของไปเก็บก่อน ไป โอ้ยโอ้ย มา พี่แอนนั่งเลยจ้าผมจะนั่งกินข้าวตรงนี้ก่อน ยัว
นั่งนี้แล้วกัน ใช่ งานมันจะเริ่มตอนเย็นอะเนาะ
อือฮึ 500แป๊บแป๊บเดี๋ยวหาย
สวัสดีค่ะ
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 อุ๊ยอาจารย์
น้องโปรย
ค่ะ
<laughs> Happy New Year โปรย กับแอนเหรอฮะ
Happy New Year ค่ะอาจารย์พี่แอนค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอแพมมาค่ะอาจารย์
อ๋อแพมใช่ไหมเอ๊ะเมื่อวานใครฮะ
ค่ะ เมื่อวานก็แพมเหมือนกันค่ะอาจารย์
เมื่อวานแพมกับใครมัน
เอ่อ
ไม่แน่ใจ
ไม่ทราบค่ะ แต่ว่าโปรทราบแค่แพมมาค่ะ
อ๋อเหรอคะโอเค
ค่ะ
ทะเบียนบ้านเอกสารราชการส่งวีซ่าอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อเอกสารราชการ ยังไม่กล้านั้นยังไม่กล้า แต่ว่าจะอยากจะลองอยู่
แต่มันมีแบบของมันนะคะมันก็ไม่ได้ยากหรอกมันก็พอได้อยู่
ใช่มัน อืม คือเมื่อวานแปลเรื่องอะไรนะ พวกสตาร์ทอัพอะพี่แอน
อ๋อค่ะ
คือมันคือโปรไม่มีความรู้ด้านนี้คือต้อง
สตาร์ทอัพอะเหรอพวกธุรกิจอะเหรอ
ใช่ ใช่ ต้องไปอ่านเพิ่ม
อ๋อ
ต้องไปแบบว่ากลยุทธ์ของวอลมาร์ทเขาทำยังไง คือต้องไปเราก็ต้องไปหาเทคเพิ่มมันเสียเวลาตรงเนี้ยงานแปล
อ๋อ ใช่ใช่
อืม ก็เลยแบบ
ถ้าเราแปลไม่ตรงมันก็มันได้แต่มันไม่ได้เนื้อหาเนาะมันไม่
ใช่ ก็คือแบบว่าเขาก็ต้องการแบบ
เออ
ที่มันโอเค
เขาใช้งาน
เออน้องโปรยหนูลองอะไรนะคะ
อยู่ได้เลย
ตอนนี้เรามาแล้วคุณครูเวรของเรามาเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะคะ นี่ค่ะ วันนี้คือเรามีกัน3คน ตอนนี้คือเราจะไปหาของกินก่อน เพราะว่าครูท่านนี้หิวข้าวค่ะ
หิวข้าวหิวมาก
ก็คือที่กินอ่ะ มันก็ไม่ได้ไกลมาก เราเดินแค่ข้ามถนนมาก็ใช่แล้ว ร้านไก่ทอดตรงนี้ตรงนี้ ไม่เปิดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือพึ่งเซเว่นเท่านั้นจ้ะ คุณครูก็คือไม่มีเงินนะจะมา นางกะว่านางจะโอนอย่างเดียว ปรากฏว่าร้านไม่เปิด ก็วันนี้มันเป็นวันที่2 ก็เป็นในช่วงวันหยุดนะเนาะ แต่ว่า อย่างเราก็ไม่ต้องหยุดกันไปเลยจ้า มานั่งเฝ้าโรงเรียน เดี๋ยวเราเข้าเซเว่นกันดีกว่า ก็ได้มาก็คือน้ำเต้าหู้ค่ะ แล้วก็มีแซนด์วิชถอดออกดีกว่า ไส้หมูหยองแล้วก็น้ำสลัด แล้วก็จะมีกล้วย คือตอนเที่ยงอ่ะคุยกับเพื่อนว่าเรากินมาม่ากันดีกว่า มาม่าครับ เพราะว่ามันซื้อ2มันกล่องละ20บาท เอ้ย กล่องละ10บาท ซื้อ2มันก็คือ20บาท เป็นไงคะทุกคน ก็คือมาอยู่เวรแล้วก็ประหยัดไปอีก เพื่อนสาวเราได้เป็นนี่นะคะ นางกำลังนั่งกิน นี่เลยค่ะ ข้าวกล่อง ข้าวไข่เจียว ไข่เจียว ไปทำมันขอบคุณค่ะพี่แอน
ด้วยกัน
ทิชชู่ตัวเองก็ไม่เอามาก็คือหาขอยืมเอา อุ้ยพี่แอนทำไมมันน่ารักจัง
จริงๆบางทีพี่ก็เลิกลืมหลายอย่างมันข้าว
พี่แอนซื้อที่ไหนอ่ะ
สั่งเน็ตบางทีมันอันละบาทโว้ย
อุ้ย
อันละบาทบางทีพี่สั่งมันให้สั่งมากสุดสามอัน
มันเป็นแพ็ค อ๋อเป็นแพ็ค
นั่นแหละแต่ค่าส่งก็29 บาท
โอ้ ทิชชู่อันละบาท แต่ค่าส่ง29 บาทค่ะทุกคน
ใช่ใช่ บวกกันประมาณ33บาท
หาคนหารมันถึงจะถูก
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำนะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ กินข้าวเที่ยงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโปจะมานั่งทำงานต่อ ออกข้อสอบให้มันเสร็จ เดี๋ยวโปก็จะมาทำการออกข้อสอบ ให้มันเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะ ต้องไปทำความสะอาดบริเวณข้างหน้าห้องนะคะ เดี๋ยวเราต้องสแกนนิ้ว
กู
กุญแจ
ออกด้วยนะคะ
อ่า
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจอยู่ในนู้นค่ะ เราไม่ปิดไฟเหรอ
กุญแจมาล็อกค่ะ ปิดสิคะ ไปไหน
ออกมาได้ค่ะ
ออกมาได้
เดี๋ยวเราไปเอากุญแจแป๊บนึงค่ะ ที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วแต่เราต้องเก็บของก่อน
อ่า ไป ดูของนะคะ
ด้วยความสภาพ โคตรทุลักทุเล
สภาพ
จะไปยังไงเนาะนี่ โอ้ยคล่องคล่อง
จวดจัด
วิแล้วอันนี้ก็คือมันมาเพิ่มอ่ะ
<laughs> ผิดแผน
ผิดเพจนะ
ดีนะมีตะแกรงข้างหน้าเนี่ย
ไม่พอนะเสื้อกันหนาวเนี่ย
มันจุได้เยอะ โอ้กสินาปันนันเนาะ
เมื่อเช้ามันหนาวจริงมันจะร้อนนี่ทีนี้
โอ้ย
สู่ยูทูบเบอร์สาวมันจะหนี
ชีวิต
<laughs> เสื้อสามตัว
คิวแน่น
นะคะฝากติดตามด้วยนะคะช่อง Prois Energy นะคะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะวันนี้ก็จะเป็นความวุ่นวายของ
อ่า
เป็นคุณครูนะคะมาอยู่เวรแล้วก็จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Prois Energy ด้วยนะคะโอ้โหโอ้โหไปเลยค่ะ
ยังไม่มานะ
เอา